สวัสดีครับก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในซีรีส์มือใหม่สายโซโล่นะครับผมก็อันนี้ไม่แน่ใจว่า EP เท่าไหร่แล้วนะครับ5หรือ6ก็ไม่รู้นะฮะอ่ะเหมือนเดิมนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากเช็คให้ด้วยนะผมว่าภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะฮะวันไหนไม่ถามเดี๋ยวมันจะพังนะครับเดี๋ยว EP นี้นะครับผมเราจะเน้นไปที่การหาเงินนะครับผมก็คือจะมาแนะนำ map หาเงินของ Rogue ที่ของเราพอไปไหวนะครับผมซึ่งเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสวมใส่กันแล้วแบบเอาแบบสักงบ 10M 20M อะไรอย่างนี้นะครับเอาแบบใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนทีตอนเป็น Stalker นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมมีอยู่ประมาณ 2-3 ที่นะฮะเอาที่แรกก่อนเลยแล้วกันไปง่ายๆไปไวๆนะครับก็คือที่กิฟเฟนนั่นเองนะฮะสำหรับที่กิฟเฟนนะครับผมมันจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ2ที่นะครับผมนั่นก็คือกิฟเฟนดันชั้น1กับชั้น2นะครับผมชั้น1เนี่ยก็เคยไปแล้วก็คือเห็ดม่วงนั่นเองนะฮะซึ่งเห็ดม่วงเนี่ยจริงๆมันก็อยู่ฟาร์มเงินได้เรื่อยๆเลยนะแต่ว่ามันอาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยนะครับผมซึ่งข้อดีของมันก็คือมันไม่ได้ใช้ของอะไรเยอะเลยนะครับผมก็คือตีๆไปเก็บเห็ดผงเห็ดยาฟ้าอะไรเงี้ยขายนะครับผม นี่ยาฟ้าก็ 1,600 ใช่ไหมผงเห็ดก็300มันได้เรื่อยๆไงชิวๆนะฮะแล้วเราก็ตีแรงพอที่จะตีแบบ one hit 2 hit ได้แล้วนะครับสบายๆนะฮะ ตัวละ300คิดง่ายๆแบบนั้นเลยเพราะว่าแทบจะ drop ทุกตัวนะครับผมแล้วก็ถ้ามันเยอะๆเนี่ยเราก็มี skill มุด raid แล้วนะครับผมเพียงแค่นี้เนี่ยเราก็จะฟาร์มได้เยอะขึ้นแล้วแต่อาจจะคลิกจนเมื่อยนิ้วหน่อยเพราะว่าของมันน่าจะ drop เรื่อยๆแหละนะฮะ เนี่ยลากเข้ามาปุ๊บมุด raid ปั๊บเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหได้เป็นพันนะฮะลากเยอะๆหน่อยนี่สบายนะครับต่อมานะครับก็คือ Giffen Dungeon ชั้น2นั่นเองนะฮะ Giffen Dungeon ชั้น2นะครับผมก็จะมีให้ล่าก็คือตัวแม่มดบาทูรี่นะครับผม แม่มดบาทูรี่เนี่ยข้อดีของมันก็คือมัน drop ผงทองนะครับผม Witch Sand นะฮะ อันนี้นี่แม่มดบาทูรี่นี่นะครับผม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตีไปนี่เห็นไหม steal ได้แล้วนะครับผม Witch Star Sand นะครับผมอันละประมาณ 600-800 Zeny ต่ออันนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับแทบจะ drop ทุกตัวนะฮะแล้วก็อันนี้แม่มดแดงนะครับผม ข้อเสียของที่นี่นะครับก็คือ monster มันมี skill ดูดเลือดนะครับผม ซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะเปลืองเลือดนิดนึงเวลาสู้กับแม่มดเพราะว่ามันดูดเลือดแล้วไม่เพิ่มเลือดมันเองไงนะครับ วิธีป้องกันการดูดเลือดนะครับก็คือใส่เสื้อใส่การ์ดแม่มดเองนะครับผม เนี่ยใส่การ์ดบาทูรี่เองนั่นแหละนะครับมันป้องกัน skill ดูดเลือด skill มืดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็การ์ดบาทูรี่เอง ขายได้นะครับผมก็ใบหนึ่งก็ M หนึ่งมั้ง M 1หรือ 1.5 M นี่แหละนะครับ ส่วนแจ็คก็การ์ดก็โอเคอยู่การ์ดเป็นการ์ดกันไฟใส่มัฟนะครับผมแล้วก็ตัวแจ็คเอง drop ไทสล็อตด้วย อาจจะไม่แพงแต่เผื่อเอาไว้เล่นแบบเล่น Archer อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไทสล็อตมันมี option อยู่2แถวนะครับผมถ้าออฟสวยๆหน่อยก็พอขายได้บ้างนิดหน่อยนะฮะแต่ไม่ได้แพงหรอก หลักๆก็คือแบบนี้จะอยู่ฟาร์มแม่มดกันซะส่วนใหญ่นะครับผมล่าผงทองล่าการ์ดอะไรอย่างนี้นะฮะชิวๆเลยนะครับผม EXP ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ได้เรื่อยๆครับผมแล้วก็มอนมันวิ่งหาเราแล้วก็มอนเยอะพอสมควรนะครับ อยู่ได้เรื่อยๆสบายๆเลยที่นี่นะฮะถ้าคุณได้เสื้อแม่มดมาเมื่อไหร่นี่โอ้ฟาร์มยาวนะครับ อยู่กันยันยาวๆยันรวยเลยก็ได้นะฮะ เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ มีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน UID ทั้งเกม PC และมือถือ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม ที่ต่อไปนะครับผมก็กลับมาอดิบาลันก่อนนะฮะก็เข้าไปที่ Clock Tower ได้เลยนะครับ Clock Tower เนี่ยถ้าเป็น Rogue Farm เนี่ยจะอยู่กัน2ชั้นก็คือชั้น2กับชั้น3นะครับผม เดินเข้ามาก่อนแล้วออกขวานิดนึงนะฮะ แล้วก็เดินขึ้นนะครับ สำหรับชั้นนี้นะครับผม monster หลักๆที่เราจะฟาร์มกันก็คือ Clock นั่นเองนะครับ แต่ว่าพังก็ตีได้นะนี่ Clock ตัวนี้นะครับผม Clock เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันมีอีลูใหญ่นะครับผมเป็นเม็ดใหญ่เลยได้มาเม็ดหนึ่งนี่คือใช้ได้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าจำไม่ผิด Clock จะเป็น monster ขนาดใหญ่นะครับผมมันก็อาจจะเอามีดตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะฮะเป็น monster ธาตุดินนะครับผมสามารถใช้พวกดัมมัคคัสธาตุไฟเอามาเพิ่ม damage ได้อีกนะครับผม นี่แล้วก็ตีเคาะเคาะเคาะไปนะครับผมก็คือ steal ของมาเรื่อยๆนะครับผม เคย steal ได้อีลูเม็ดอยู่นะครับแต่ drop ยากอยู่นะสำหรับ อีลูที่นี่นะฮะ แล้วก็มันมี White Herb ด้วยนะครับชั้นนี้นี่สู้ได้เกือบหมดนะครับผมจะมีอีกตัวหนึ่งที่ต้องระวังหน่อยก็คือ Elder นะครับผม Elder เนี่ย มันมี Stone Curse พอ Stone Curse เสร็จพี่แกลงไฟโบลงหัวนะครับตายนะครับผม จับสาบหินแล้วลงไฟนี่ยังไงก็ร่วงนะฮะ ดังนั้นก็ถ้าคิดว่าปิดมอนช้าก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ Elder นะครับ เราเน้นที่ Clock เน้นที่พังอะไรพวกนี้ไปนะครับผมต่อมานะครับผมขึ้นมาที่ด้านบนของชั้น2นะครับก็จะเป็นเนี่ย warp บนนะฮะชั้นนี้จะมี Alarm นะครับผม Alarm เนี่ยก็ drop ทั้งคลิปสล็อตนะครับผม drop ทั้งโอลิดีคอนนะครับผมก็เหมาะมากนะครับผมกับการทำฟาร์มแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะ โอลิมันไม่ได้ drop เยอะอะไรเท่าไหร่นะครับผมมันแค่ พอแบบพอฟาร์มได้คนไม่เยอะอะไรอย่างนี้นะครับผม เนี่ยแล้วก็พวกแขนนาฬิกาก็ขายคนทิ้งได้เลยส่วนโอลิก็ พวกแขนนาฬิกาเนี่ยขาย VC ได้เลยนะครับผมเราเก็บแค่โอลิกับคลิปเอาไว้ขายคนก็พอนะครับสถานที่ต่อไปนะครับผมเราก็ warp ต่อไปยังจูโน่นะฮะที่จูโน่นะครับผมเราจะไปฟาร์มแพะขวดกันนะครับผมหรือว่าไอตัว goat อะนะครับผมตัวแพะเนี่ยมันมีทั้งขวดเปล่าแล้วก็ใบบูนะครับผมซึ่งเหมาะมากในการฟาร์มมอนไม่เก่งแต่รู้สึกจำได้ว่ามอนลุมอยู่นะ เดี๋ยวเดินลงมาให้ดูนะครับผมก็เดินจากจูโน่นะครับเดินลงไปน่าจะ2 map ลงไปอีก map หนึ่งนะครับจุด warp แดงด้านล่างนะฮะ map นี้นะครับผมจะมีแพะอยู่เยอะมากนะครับผม นี่เลยแพะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็รู้สึกจะขนาดกลางนะเป็น monster ขนาดกลางนะครับผมธาตุไฟ สามารถใช้อาวุธเคลือบน้ำหรืออาวุธธาตุน้ำมาได้นะฮะ ของ drop ของมันเนี่ยก็จะมีนี่ขวดเปล่านะครับผมแทบจะ drop ทุกตัวเลย Yellow Herb ก็ไปขายคนได้นะครับผม นะอันนี้ตีเข้าหรือเปล่าเนี่ยเข้าอยู่แต่เลือดเยอะนะครับผม ถ้ายังตีเบาๆแบบผมนี่อย่าไปเสียเวลานะครับ เราจ้วงแต่แพะตัวเล็กก็พอนะครับแพะมันเป็น monster แบบลุมนะครับผมก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันบางทีเนี่ยวิ่งตกไปเจอฝูงอย่าเพิ่งไปตีนะผมค่อยๆขยับตีขอบๆก่อนนะฮะนี่เห็นไหมขยะตกเยอะด้วยนะครับผมหลักๆก็คือขวดเปล่านะครับผมตัวเขากับตัวหนังเนี่ยขายทิ้งได้เลยขาย NPC นะผมขวดเนี่ยขายคนอาราเคนะฮะแล้วก็มี Yellow Herb นะครับผมก็ไปขายคนเช่นกันนะฮะถ้ามันมาเยอะๆนะผมคุณก็มุด raid เอานะฮะ แต่ว่าเรา damage เบานะครับผมอาจจะช้านิดนึงนะฮะอ๋อแล้วก็ระวังด้วย Harpy เก่งสู้ไม่น่าได้ถ้าของน้อยๆเนี่ยสู้ยากอยู่ ดังนั้นก็เจอ Harpy ก็วิ่งหลบเอาแล้วกันนะฮะส่วนอีก map นึงของแถวนี้นะครับผมก็คือ Magma Dungeon ชั้น1นั่นเองนะครับก็ลงมาจากจูโน่ออกขวา1นะครับผมแล้วก็ไปที่จุด warp ตรงกลางนะครับผมคือมันอยู่ข้างล่างนี่แหละนะครับเนี่ยตรงนี้แต่ว่ามันต้องอ้อมนะครับวิ่งถึงพอดีเลยนะครับนี่นะครับผมอันนี้คือ Magma Dungeon นะครับผม ข้างในนี้นะครับหาโอลิได้ค่อนข้างง่ายโอลิเล็กนะโอลิเล็กถ้าจะเน้นฟาร์มเน้นตีค้างคาวนะผมค้างคาวไฟนะครับผมตัวนี้ Explosion เนี่ยนะครับผม มัน drop โอลิเล็กค่อนข้างดีแล้วก็มีดอกม่วงให้ด้วยนะฮะเงินดีทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นรู้สึกจะเป็นธาตุไฟขนาดเล็กนะค้างคาวเนี่ยนะครับผมก็สามารถใช้มีดธาตุน้ำเอามาตีได้เลยนะครับผมสะดวกแต่ว่าถ้าจะอยู่แบบนี้จริงจังนะครับผมแนะนำให้ไปหาเสื้อใส่การ์ดพาสนาเพราะว่าที่นี่ เวทไฟเยอะมากนะครับผม โดนทีนี้ก็โดนเป็นพันนะครับผมมันเปลืองนะฮะ เนี่ยถ้าเป็นพวก Burning Heart ขยะอะไรพวกนี้ขายทิ้งได้เลยนะครับขาย NPC ทิ้งได้เลยนะฮะ Burning Hair Burning Heart นะครับผม แล้วก็ที่ต้องระวังของที่นี่ก็คือ Lava Golem นะครับเลือดมันเยอะแล้วก็มันจะมีลูกสมุน2ตัวก็คือ Bracer ซึ่งปกติจะพ่น fireball ใส่ทีประมาณ1,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเจอหน้าก็พ่นเจอหน้าก็พ่นอ่ะเปลืองอยู่นะครับส่วนใหญ่ถ้าคนอยู่ที่นี่เขาจะเน้นแบบวิ่งหาตัวค้างคาวไฟมากกว่าถ้าแบบฟาร์มจริงจังนะ เนี่ยตัวนี้เน้นหาตัวนี้มากกว่านะครับผม มันจะได้ลุ้นโอลิเล็กเยอะนะครับผมเอาจริงแบบนี้ก็ถือว่า drop โอลิเล็กค่อนข้างง่ายนะถ้าเทียบกับแบบอื่นๆนะครับผมเห็นไหมยิงไป 2,000 ตัวจะแตกเอานะครับผมอันนี้ก็บอกไว้นะครับผมแต่ว่าผมว่าแบบนี้ก็ ต้องมีของนิดนึงอะนะครับผมตัวเปล่าๆมาแบบนี้น่าจะเหนื่อยอยู่นะฮะอันเมื่อกี้สำหรับเป็นที่ฟาร์มหาของไปขายใช่ไหมเดี๋ยวไปเจออีกอันนึงนะครับผมอันนี้เป็นฟาร์มใช้เองนะฮะ map ที่เราจะพาไปก็คือ map บาซิลิสนั่นเองนะครับผมบาซิลิสเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือตรง map นอกเมืองนะครับผมมันจะมีตัวนกคล้ายๆกับนกเงือกมั้ง มันจะ drop แหวน Flower Ring ที่ผมบอกอะว่ามันแบบมี option ดีๆเยอะนะครับผม ซึ่ง drop ง่ายนะ โอกาส drop แหวนเนี่ย 1% ก็ถือว่าค่อนข้างง่ายมาก ปกติของ rare ๆเนี่ย มันจะ drop แบบ 0.01 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ drop 1 เปอร์ แต่ว่าคุณต้องไปลุ้น option กันเองอีกทีนึงนะสำหรับเมืองบาซิลิสนะครับผมให้มาที่ท่าเรือนะครับผมด้านขวามือล่างนะฮะ ใกล้ๆกับทางไปอามัสึนะครับผมก็คือ warp ไป นี่จ่าย 10,000 Zeny ไปบาซิลิสนะฮะบาซิลิสเนี่ยตรงกลางเมืองที่เป็นรูปกล่องอาจจะมีคาฟ้าให้ save อยู่นะครับก็สามารถไป save กันได้นะครับสำหรับการไปฟาร์มนะครับผม map ที่ฟาร์มเนี่ยจะอยู่มุมขวาบนนะครับเป็น map นอกเมืองบาซิลิสฟิลนะฮะ เดี๋ยวเดินออกมาให้ดูนะครับผมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เดินขึ้นมา ฮึบนี่เห็นไหมพอมีคนอยู่เพราะว่าที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งฟาร์มแบบแหวนดอกไม้ชั้นดีอยู่เพราะมีที่เดียวนะฮะ เฮเลตโมการ์ดขายได้นะครับผมก็พอมีราคาอยู่นะฮะแต่ว่าระวังเรื่องเวทมันหน่อยนะครับผมถ้าเห็นมันไล่เวทแล้วหยุดไม่ทันก็วิ่งได้เลยนะฮะเฮเลนโมเป็นขนาดใหญ่นะครับผมก็อาจจะตีไม่ค่อยเข้านิดนึงนะฮะ แต่ขยะก็พอได้นะครับเคาะได้ลุ้นการ์ดลุ้นอะไรไปนะฮะ ตัวที่เราต้องการจริงๆก็คือตัวนกเงือกนะครับผมเดี๋ยวผมหาก่อนอันนี้นี่ตัวนั้น มันอ่านว่าอะไรโทแคนนะครับผม โทแคนตัวนี้แต่ว่าอันนี้เป็นแบบแชมเปี้ยนนะมันจะมีแบบตัวเล็กอยู่นะครับผม นี่ตีไปนะครับผมตีชิวๆนะฮะ เราเลิก75 76แล้วนี่มาสบายสู้ไหวนะครับผม ค่อยๆเคาะไปนะฮะ ถ้าเป็นตัวอย่างเงี้ยมันจะ drop พวกแหวนดอกไม้ง่ายเพราะว่ามันแบบเสริม drop มาให้แล้วไงนะฮะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตกไหมไม่ตกนะครับผม อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะครับผมไอ้ตัวขี่หมูอ่ะมัน stone curse ได้นะครับ ถ้าเราไม่สนใจมันก็ได้นะมันไม่ได้ตี auto นะครับผมแต่ถ้าไปตีมันก็ระวัง stone curse หน่อยแล้วกันนะฮะมันแบบไม่ได้ทำอะไรหรอกมันเสียเวลานะครับผมอันนี้โทแคนป่ะเลือดน้อยมาก อ๋อต้องบอกไว้ก่อนนะเวลาขโมย item สวมใส่อ่ะมันจะไม่ติด option นะครับผมมันต้องให้มันตกพื้นอย่างเดียวนะ ถ้าคุณจะฟาร์มตัวแหวนดอกไม้อ่ะนะครับคุณต้องฟาร์มให้มันร่วงจากพื้นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าถ้า steal มานี่คือ no option นะครับผมมันเป็นออฟแถวอ่ะ แหวนดอกไม้ข้อดีก็คือมันมีออฟสวยๆเยอะเช่นออฟ FPD 1 หน่วย ออฟแถวบน Attack 20 ออฟแถวล่าง FPD 1 หน่วยเงี้ยโอ้โหขายได้แพงมากหลาย M อ่ะนะครับผม พวกออฟ top ก็มีเยอะนะครับผมหลักๆถ้าขายง่ายๆก็ถ้าเป็นกายภาพก็เป็นพวก FPD Attack อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ขายได้เรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละมันสุ่ม option นะครับผม เอ้ยเนี่ยตกแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมตกง่ายไหมมาตีแป๊บเดียวตกเลยนะครับผม แล้วเราก็ต้องพกแว่นมาหน่อยนะเอามาเสี่ยงดวงกดส่องปั๊บปุ๊บ AGI 2ฮิต11เฮ้ยพอได้นะเราไม่มีแหวนเราใส่ไปก่อนได้นะครับผมเห็นไหมบอกแล้วที่นี่ครับผม แบบถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรครับผมเก็บไว้ชิวๆนะครับผมล่าแหวนไปในตัวได้ออฟสวยๆมาก็ไปขายได้นะครับผมไม่เบื่อด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่การฟาร์มมอนแบบเก็บขยะขายอ่ะมันคือการลุ้นแหวนนะครับผมถ้าคุณชอบเสี่ยงดวงนะครับแบบนี้นี่ถือว่าโอเคเลยนะ เหมาะมากกับนักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับผมได้ออฟสวยๆมาก็รวยเลยไม่ต้องไปฟาร์มขยะหลังคนหลังแข่งด้วยนะฮะ ถามว่า XP นี่ก็โอเคอยู่นะบางทีเนี่ย บางรอบนะมันมี XP แบบคูณ3ให้ด้วยที่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีนะก็เลยคนน้อยๆอย่างเงี้ยแหละตอนคูณเนี่ยคือคนโคตรเยอะนะครับผมเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อนะฮะต่อมานะครับผมเดี๋ยวจะไปกันที่การ์ดเทมต่อนะครับจริงๆการ์ดเทมเนี่ยเราสามารถซื้อวาร์ปจากพวกอโคไลท์ได้นะครับผมที่มอลูนเขาจะขาย warp กันที่มอลูนเป็นหลักนะครับผมแต่ว่ารอบนึงเนี่ยก็ตกประมาณสัก 20K 30K อ่ะก็แพงอยู่ ดังนั้นใครอยากประหยัดนะครับผมเดี๋ยวผมพาเดินนะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินจากกิฟเฟนเองนะฮะ จากกิฟเฟนนะครับผมให้เราเดินออกซ้าย2 map ขึ้น1 map และซ้าย1 map คุณจะเจอกับการ์ดเทมนะฮะ เดี๋ยวพาเดินเลยยาวๆนะฮะสำรวจทัศนียภาพของกิฟเฟนนะฮะ คือ map หน้าเมืองมันไม่ค่อยมีคนมาอยู่แล้วไงนะครับ ก็เลยแบบชิวๆนะครับผมเดินกันสบายๆนะฮะไม่ค่อยมีมอนเถื่อนๆเท่าไหร่ นี่ปึ๊บปึ๊บขึ้นไป warp บนนะครับผม warp บน map นี้มันเป็น map โคโบนะโคโบถ้าใครอยากมาล่าการ์ดก็ได้แต่การ์ดโคโบจริงๆมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับแถม มันไม่ค่อยมีขยะแพงๆด้วยแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่แนะนำก็จะเป็นแบบ map ขยะแพงอันละแบบ300อย่างเห็ดม่วงเงี้ย300แต่ว่าตกง่ายถ้าเป็นตัวแพะอย่างเงี้ยขวดละพันแต่ก็ตกถือว่าตกง่ายนะขวดละพันนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็น map ที่ขยะแพงตกง่ายอะไรอย่างเงี้ยมันจะเน้นปริมาณเอานะครับ มีแหวนดอกไม้แหละก็คือใช้ดวงหน่อยนะครับผม ดวงดีก็สบายนะครับผมดวงสวยๆก็ฟาร์มไปเถอะนะครับ แต่ขยะแบบนั้นก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่อาจจะ 200-300 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเน้นฟาร์มชิวๆลุ้นแหวนไปนะฮะ อันนี้เข้าการ์ดเทมแล้วนะครับการ์ดเทมถ้าพอมีของนิดหน่อยนะครับผมจะมี2ที่นะครับอันแรกก็คือคุก2กับอันที่2ก็คือตัวผ้าคลุมผีผ้าคลุมนะครับผมผีเรดอ่ะผีเรดนะครับผม ซึ่งผีเรดเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงกลางด้านล่างนะครับผม นี่ตรงนี้นะครับกลางด้านล่างนะครับ แล้วเดินเข้าไปข้างในนะครับผมพอเข้ามาปุ๊บไปที่มุมซ้ายบนนะครับผมมุมซ้ายบนเลย มุมซ้ายบนนะครับ ชั้นนี้มันจะเป็น Evil Druid เยอะนะครับผมการ์ดก็พอขายได้นะ Evil Druid แต่ว่ามันไม่มีขยะแพงเลยไง จะมาล่าการ์ดอย่างเดียวก็ไม่ค่อยคุ้มนะฮะ อ่ะ map นี้คือ map ผี raid นะครับผมตัวนี้ผี raid นะครับผมเห็นปะคนฟาร์มทั้งนั้นเลย Stalker ทั้งนั้นนะฮะข้อดีของ map ผี raid นะครับผมก็คือมัน drop ผ้าคลุม Whisper นะครับผม เนี่ยอันเนี้ย fabric อะนะครับผมสามารถเอาไปขายคนได้คนเขารับไปทำยากันนะฮะ แล้วก็มี Dark Priest ให้ตีด้วย Dark Priest เนี่ย มันจะมี Glitter Jacket มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม มี Glitter Jacket นะครับก็สามารถมาฟาร์มได้นะฮะ ใช่ไหม Dark Priest นี่ Glitter Jacket นะ แล้วก็มี Hunter Fire ด้วย Hunter Fire ก็ลุ้นการ์ดได้นะครับการ์ดก็ใบละประมาณ 5M 7M นะฮะ เอาจริงแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็น map ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะได้ลุ้นหลายอย่างมากนะครับผม ผี raid ลุ้นผ้า Whisper นะครับผม Dark Priest ลุ้น Glitter Jacket นะฮะ แต่ว่าอย่างที่เห็นแหละนะครับ damage มันเบา <laughs> damage เราอะเบาไม่ใช่ damage มัน damage เราอะเบานะครับ ผี raid เป็นขนาดใหญ่ด้วยนะก็อาจจะลำบากหน่อยนิดนึงนะครับผม ของไม่เยอะแบบนี้นะครับแต่ว่าพามาดูว่าถ้าคุณมีของเนี่ยคุณจะฟาร์มที่ได้โอเคขึ้นนะฮะอ่ะอีกที่หนึ่งเดี๋ยวออกไปข้างนอกตรง map ปกติก่อนนะครับผมสำหรับอีก map หนึ่งนะครับผมที่พอจะฟาร์มได้นะครับก็คือคุก2นั่นเองแต่คุก2เนี่ยบอกได้เลยว่ามอนมันอันตรายนิดนึงเพราะว่ามอนมันมี skill Sonic Bow นะครับผม skill นี้นี่โดนไปทีนี่เลือดน้อยๆอย่างแค่ 3,000 นี่คือยังไงก็ร่วงอ่ะนะฮะ อ่ะก็เข้า warp มานะครับผมแล้วมันจะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมันจะมีจุดสีแดงตรงกลาง map 2อันนะครับผมเข้า2อันนั้นนะแล้วถ้าเข้าจุดแดงอื่นน่ะมันจะกลายไปที่อื่นนะครับผมเข้ามาปั๊บอันนี้คือคุก1นะครับผมคุก1เนี่ยก็จะมี zombie prisoner อะไรพวกนี้นะครับผม zombie prisoner นี่ drop elu ด้วยนะแต่ว่าเลือดมันเยอะนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Crusader มาฟาร์มกันมากกว่าชั้น1นะครับกับพวก Archer ที่มีธนูแสงอะไรอย่างเงี้ยส่วนชั้น2อันนี้นะครับผมจะมีไลบิโออินจัติกเพนดาร์กนะครับผมไลบิโอเนี่ย drop โอลินะครับผม ส่วนอินจัติกเนี่ยมันมีขยะที่ราคาค่อนข้างดีอยู่นะครับผมแล้วก็ drop พวกของสวมใส่ที่เอาไปโยนขาย NPC ได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแคลม แคลมเนี่ย drop โอลิ drop แบบเม็ดใหญ่เลยนะครับผม ส่วนไลบิโอก็เป็นโอลิเม็ดใหญ่เหมือนกันแต่ drop ยากกว่าแคลมนะครับผมส่วนเพนดาร์กนี่เราน่าจะตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะเอาจริง ดูเดปอแปะปอแปะนะครับผมอย่าไปเสียเวลากับมันเลยเราตีเบานะฮะ แล้วก็ตัวที่น่ารำคาญก็คือตัวแอคคูดนะครับผมไอตัวหนอนเนี่ยนะครับ เก่งอยู่นะตีแม่นด้วยนะครับ ซึ่งเอาจริงแบบนี้ผมแนะนำว่ามีของก่อนแล้วค่อยมา <laughs> มอนมันเก่งอยู่นะเก่งอยู่เก่งอยู่นะครับแต่ก็บอกเผื่อไว้ก่อนไงเผื่อใครแบบมีของแล้วนะครับจะได้หาที่ฟาร์มแปลกๆใหม่ๆตื่นเต้นเร้าใจนะครับผม บอกเลยที่นี่เร้าใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าแป๊บๆหันมาอีกทีโดนโซล่วงไปกองกับพื้นแล้วนะฮะเห็นไหมที่นี่มีคนเยอะอยู่นะครับ ขยะมันราคาโอเคไงนะครับลุ้นอีลูโอลิด้วยนะฮะสบายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปกันอีกที่หนึ่งนะครับผมน่าจะที่สุดท้ายแล้วนะครับผมเอ้ยสองที่ดิสองที่สองที่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องพาไปฟาร์มอีลูก่อนนะครับเผื่อแบบมีกิจนู่นนี่นั่นนะฮะที่ถัดมาที่เราจะพาไปนะครับผมก็คือ Stalactic Golem นั่นเองนะครับผมมันต้องวาร์ปจากมอลล็อกไปที่ โคโมโดนะครับ นี่โคโมโดจากนั้นเนี่ยวาร์ปขึ้นไปจุดแดงด้านบนตรงที่เป็นรูปแว่นขยายได้เลยนะฮะแบบนี้เนี่ยเป็น map ฟาร์มอีลูยอดนิยมนะครับผมก็ใครที่แบบอยากฟาร์มนะครับผมอยากได้อีลูอะไรเงี้ยก็มาฟาร์มที่นี่นะฮะ monster Stalactic Golem เกราะค่อนข้างหนานะครับผมเกราะค่อนข้างหนาทีเดียวถ้าอยากฟาร์มจริงจังนะครับผมคุณควรจะมี ice pick นะครับผมเพราะว่า ice pick เนี่ยเป็นมีดที่เอาไว้เจาะเกราะศัตรูนะครับผมอันนี้ Rogue โดดนะ อันนี้ Rogue โดดนะครับผมนี่ เผื่อ Stalker คุณอยากมีแรงบันดาลใจเล่นเป็น Rogue โดดนะครับผม Rogue โดดเนี่ยเหมาะกับมอนพวกเลือดประมาณแบบหมื่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยกำลังโอเคนะครับผมโดด one hit ได้สบาย ที่นี่ตีได้ทุกตัวนะครับแต่ว่าน่าจะมีเนอร์เลดมั้งที่เลเวลแค่นี้อาจจะสู้ลำบากหน่อยนะครับเห็นปะ คุณเอามีดธรรมดามาจิ้มอ่ะมันจิ้มแทบไม่เข้าเลยเกราะก็หนา monster ขนาดใหญ่ด้วยนะครับต้องใช้มีดที่ชื่อ ice pick มันจะเอา defense ของศัตรูเป็น attack นะครับผมทำให้คุณตีไอ้มอนพวกนี้แรงขึ้นเพราะว่ามอนมันเกราะหนามากๆนะฮะ Stalactic Golem นะครับผม drop ทั้งอีลูเล็กอีลูใหญ่ดังนั้นเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้สบายๆนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เมกาลิตนะครับผมเมกาลิตเนี่ยก็ drop อีลูเหมือนกันแต่ว่าโอกาส drop น้อยกว่า Stalactic Golem นะครับ เอาจริงมอนแทบทั้งชั้นเนี้ยทั้งหมดอ่ะแทบจะ drop อีลูหมดเลยนะทุกตัวนะครับผม จำได้ว่าเนอร์เลดกับตัวไทจอยมันก็ drop อีลูเหมือนกันน่าจะเป็นอีลูเล็กนะฮะ เนี่ยส่วนใหญ่ก็ถ้าใครอยากได้อีลูเยอะๆก็มาฟาร์ม Stalactic Golem ก็ได้นะครับผม มอนก็เรื่อยๆนะวิ่งเอาวิ่งเอานะครับเพราะซอกมันเยอะบางทีเดินอาจจะไม่เจอนะฮะต่อมาเป็นที่สุดท้ายแหละนะครับผมก็ที่ต่อไปเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นที่ที่คุณต้องมีของเท่านั้นนะครับถ้าไม่มีของอ่ะเหมือนไปให้มอนมันตีเล่นอ่ะ <laughs> ที่ที่เราจะไปก็คือตัวสตา ที่เราจะไปก็คือลุงขี่เมฆนะครับผม Cloud Hermit จำชื่อเต็มมันไม่ได้นะมันชื่อ Cloud Hermit เราต้องไปคุณลุ้นนะครับผมไปคุณลุ้นก่อนมาที่ท่าเรือเบอร์ต้านะครับหาคุณลุ้นคุณลุ้น มอสโคเวียอ่ะคุณลุ้นอันนี้นี่คุณลุ้น 10,000 Zeny นะครับแต่ข้างในนั้นมี safe ให้นะฮะมาที่ท่าเรือเสร็จปุ๊บไปที่จุด warp แดงตรงกลาง map นะครับ เพื่อที่จะได้ขึ้นตัวเมืองนะฮะอ่ะเดินขึ้นตัวเมืองไปได้เลยนะครับในตัวเมืองนะครับผมเราสามารถ save คาฟ้าได้นะครับมีคาฟ้าให้ save อยู่แล้วก็มีพวกร้านขายของ ร้านขายยานะครับผม นี่ตัวนี้ร้านขายยานะครับส่วนคาฟ้าเดินเข้าไปตรงกลางหน่อยนะฮะ นี่อันนี้คาฟ้านะครับ สำหรับดันที่เราจะเข้านะครับผมมันก็คือดันคุณลุ้นนั่นเองนะครับผมเราต้องไปถึงชั้น3เลยนะ ก็เดินขึ้นไปนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้คือชั้น1นะครับผมจะมีต้นไม้ลิงจริงๆต้นไม้ลิงก็โอเคนะมีฟาร์มไม้ผีได้ ฟาร์ม ตัว Royal Jelly ได้นะครับแล้วก็มี Zipper Bear ให้ลุ้นการ์ดด้วยนะครับแต่ว่ามันมีมอนรำคาญคือ Buddy Butterfly นะครับผม พี่แกชอบยิงโซแดงใส่แล้วก็ตีไกลด้วยนะฮะ ก็เลยลำบากหน่อยไม่ค่อยเหมาะกับสาย Rogue นิดนึง เหมาะกับพวกฮันเบิลอะไรพวกนี้มากกว่าเพราะว่ามันระยะไกลกว่าไงได้ยิงก่อนนะครับ ฆ่ามอนก่อนถึงตัวเรากว่าจะเดินไปตีนี่มันตีเรา 3-4 รอบแล้วนะฮะนี่คือชั้น2ไม่มีอะไรนะครับคุณข้ามไปมุมขวาบนชั้น3ได้เลยนะฮะชั้น2เนี่ยก็มอนคล้ายๆชั้น1แต่ว่ามันมี Cloud Hermit เพิ่มขึ้นมานะครับนี่ชั้น3นะครับผมไปวิ่ง วิ่ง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  เห็นไหมโซแดง โคตรแรงนะครับผม ไม่ได้ใส่เสื้อแม่มดมาแรงจัดๆโอเคนี่คือชั้น3นะครับผมแหล่งฟาร์มของเหล่า Crusader เป็ดทั้งหลายนะครับผมแต่ว่า Rogue โดดเนี่ยก็สามารถมาฟาร์มได้นะฮะ เน้นไปที่การโดด one hit เพราะว่าคุณดูระยะยิงเนี่ย เห็นไหมโคตรไกล <laughs> กว่าคุณจะเดินถึงนี่มันเสียบคุณไปหลายทีแล้วนะฮะ แล้วเวทก็แรงด้วยนะครับผมเป็น monster ขนาดใหญ่นะครับผมไร้รูปร่างนะฮะ จุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือ drop ชีสนะครับผมชีสเนี่ยขาย NPC ได้เลยอันละประมาณพันนิดๆนะฮะนี่ steal ได้ด้วยนะครับผม แบบนี้นะครับส่วนไอ้ตัวผู้หญิงนี่ไม่ต้องสนใจก็ได้มันไม่ค่อยมีอะไรแพงๆเท่าไหร่นะครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น เน้นฟาร์มเอาชีสไปขาย NPC นะครับเพราะว่ามันได้เงินค่อนข้างแบบตัวละพันนะครับผมและ drop ง่ายด้วยนะครับผม ดังนั้นเขาก็เลยเป็นแบบแหล่งฟาร์มของ Crusader กับ Rogue โดดนะครับผม เพราะว่า Rogue โดดมันปิดมอนเร็วอยู่นะครับเห็นปะ แทบจะ drop ทุกตัวชีสนะครับผม แต่ก็อย่างที่เห็นแหละนะครับเวทก็แรงตีก็ไกลนะครับผมมีบอสให้ลุ้นด้วยนะครับผมแบบนี้มีบอส MVP นะ Dark Snake Lord นะครับผมถ้าเจอก็สู้ๆนะครับ ไม่ใช่สู้ๆให้ไปสู้มันนะหนีนะครับผม หนีสิครับรออะไรนะฮะ นี่พูดถึงก็มาเลย Evil Snake Lord นะครับผม มีทั้ง stun ตาบอดนู่นนี่นั่นมีมั่วไปหมดนะฮะ เรากลับเมืองดีกว่าเดี๋ยวตายนะครับโอเคครับวันนี้ก็พาไป on tour นะครับผมตาม map เก็บเงินต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปทำของสวมใส่แล้วนะครับผมว่าเอ้ย มีงบเท่านี้ใส่อะไรดีนะครับผม ก็จะได้ค่อยๆฟาร์มตังไปก่อนนะครับผมรอคลิป EP หน้าก็จะพอมีตังซื้อของแล้วเอาจริงสำหรับใครที่แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรผมว่าไป ล่าแหวนดอกไม้เล่นก็ได้นะ มันก็ได้ลุ้นของหลายอย่างดูเนี่ยขนาดตีขำๆยังได้ AGI 2 hit 11เลยอะ ถ้ามันได้แบบ APD 1 ขึ้นมานี่โอ้ใช้สบายอะนะครับผม ผมว่าการไปล่าแหวนดอกไม้เล่นก็เป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับใครที่แบบไม่มีของอะไรเลยอ่ะคุณได้ของไปขายด้วยนิดหน่อยนะครับก่อนจากกันนะครับผมมีคำถามทิ้งท้ายเหมือนเดิมนะครับผม EP หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของของสวมใส่และคุณอยากให้ทำงบประมาณกันสักกี่ M นะครับผมแบบเอ้ย อยากได้แล้วเนี่ยสมมติ10M 20M 30M อะไรอย่างเงี้ยแบบ อยากได้งบประมาณไหนนะครับผม จะได้แบบไปหาของมาถูกนะครับผม หรือจะอยากได้แบบ3ระดับก็ได้งบน้อยกลางสูงแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับผมคำว่างบน้อยงบกลางแต่ละคนไม่เท่ากันใส่เป็นจำนวนบาทหรือเป็นจำนวน M มาหน่อยก็ยังดีนะครับผมเพราะงบน้อยกลางสูงของแต่ละคนมันไม่เท่ากันจริงๆคุณลองไปถามผู้เล่นเก่าๆด้วยดิพี่ครับขอของงบกลางโอ้โหเดาไม่ถูกเลยงบกลางเนี่ย บางคนบอกเศษตังค์หลังตู้เย็นกลางเขาคือหลักหมื่นนะครับผม บางคนบอกโอ้ยผมงบกลางผมนี่ 10M นะครับผมก็กลางแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ฝากมาคอมเมนต์บอกหน่อยว่าอยากได้งบประมาณเท่าไหร่กันสำหรับของของโลกนะฮะ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ